น้ำน้ำพี่พี่ มาแม่มาแม่
แล้วมาวันนี้ตรงมาสองพันหาโลกาเฮาบ่คือเก่า ใจมนุษย์ของคนเฮา เมานำกามกิเลสกลัวตัณหามั่วกลัวแต่ลัง น้อแม่น้องบ่มีการสิยับยั้งฟังเทศธรรมบท สินปานาบ่ลา ลด ขันลาลวมย้อนความ หุ่นลาง กามมาคุ้นควงกันทั้งทำบ่เที่ยงต่อ เป็นสาวมาพ่อบอพระเตรียมจอ ทานุงยิน ห้องนุ่งผ้าเนื้อขาดกินสินตอนเห็นจุดจู ดูหากติดของทำเป็นอ่องนางโอ้ยประสงค์เอง ใจโลเลเหลือล้นคนเฮาเมาประมาท ขาดสติระลึกรู้ขันดีหายสองบ่เห็น บ่แม่นฉันนี่เว้าเล่นเห็นวัดปานเห็นผี ยามคืนไอ้นังมี ลูกขี้คอ นอเทิงอุ้ม แล้วไปเป็นพวงเป็นปุ่มซุ่มหัวคอนกะบอกคอยย้ำฟังทำอันนี้จอยมันเหลือน้อยแท้บ่มี
ที่มันเปิดวงอยู่วัดเนาะ
เห็นมาหลายแบบนี้บ่อยากก้าวมันสายาม ย้ำดูหนังฟังลำ คำคืนกะบืนใด บ่ว่าไกลหรือใกล้ทางใดบ่เคยวันเพราะว่าอยากเห็นหน้าเอาบุญผู้คนลำ ยามฟังทำว่านั้นหอดบ่มันเด้อพ่อเม็ด เข็ดพ่อป่านตอนแมว แล้วแต่พยืสิจาตัน แม่นมาวัดกับบ้านบ่ไกลกันก็ตามสั่ง บอกว่าฉัน นี่บ่ว่างโอ้ยงานบ้าน ค่อยยากหลาย น้อแม่น้องบ่อยากเว้าเพื่อนให้แนวตัวอย่างทั้งมันมี คนนับเพียงมีหลายหากมากไม่เหลือล้น บ่อยากคนมาเว้าเรื่องของเขาเฮาอย่าเสือก และย่านเด้นอ ใจ นตาเลือกยุ่งเมาเมา น้อเมาเมา คือนกเขา เบิ่งแต่กัน น้อคุณยาย โอ้ โอ้ย ลันนา อีกก้อนหนึ่งบ่